ฉันชอบตัวเองที่สุด ฉันชอบที่ฉันมีแต่ความรู้สึกดีๆกับตัวเอง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนโชคดี ฉันชอบที่ฉันรักตัวเอง ฉันชอบที่ฉันมีโชคลาภอยู่เสมอ ฉันชอบที่ฉันมีน้ำใจให้กับทุกๆคน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนใจดี ฉันชอบที่ฉันช่วยเหลือผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันเป็นคนสะอาด ฉันชอบที่ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนทำงานเก่ง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนขยัน ฉันชอบที่ฉันมีความเคารพต่อผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันมีความจริงใจให้กับทุกคน ฉันชอบที่ฉันมีความเกรงใจให้กับทุกคน ฉันชอบที่ฉันมีพลังงานดีๆ ฉันชอบที่ฉันมีความรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันมีความรักต่อผู้อื่นอย่างจริงใจ ฉันชอบที่ฉันกล้าแสดงออก ฉันชอบที่ฉันกล้าแสดงความคิดเห็น ฉันชอบที่ฉันเป็นคนขยัน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนตื่นเช้า ฉันชอบที่ฉันเป็นคนกินอะไรก็อร่อย ฉันชอบที่ฉันชอบออกกำลังกาย ฉันชอบที่ฉันเป็นคนนอนง่าย ฉันชอบที่ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันชอบที่ฉันเป็นคนยิ้มเก่ง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนพูดเพราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนร้องเพลงเก่ง ฉันชอบที่ฉันมีทัศนคติที่ดีต่อทุกคน ฉันชอบที่ฉันชอบเขียนหนังสือ ฉันชอบที่ฉันชอบอ่านหนังสือ ฉันชอบที่ฉันซื้อของไม่ต่อราคา ฉันชอบที่ฉันรักความสะอาด ฉันชอบที่ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันดึงดูดเงิน ฉันชอบที่ฉันใช้เงินอย่างเหมาะสม ฉันชอบที่ฉันใช้จ่ายเงินอย่างรู้จักค่าของเงิน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย ฉันชอบที่ฉันเป็นคนจริงใจ ฉันชอบที่ฉันมีความเมตตากรุณา ฉันชอบที่ฉันรักสัตว์ ฉันชอบที่ฉันมีความจริงใจกับทุกคน ฉันชอบที่ฉันชอบเอื้อเฟื้อต่อทุกคน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนใจดี ฉันชอบ เวลาที่ฉันได้พูดคุยกับคนอื่น ฉันชอบเคารพคนที่มีอายุมากกว่า ฉันชอบที่ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเสมอ ฉันชอบที่ฉันเรียนหนังสือเก่ง ฉันชอบที่ฉันชอบการขาย ฉันชอบที่ฉันรักทุกคนที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันชอบใช้เงิน ฉันชอบหาเงินเก่ง ฉันชอบดึงดูดเงิน ฉันชอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีอยู่ล้อมรอบตัวฉันในทุกวัน ฉันชอบที่ฉันมีความสุขง่ายๆ ฉันชอบที่ฉันชอบยิ้ม ฉันชอบที่ฉันชอบหัวเราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันชอบที่ฉันมีความมั่นคงทางอารมณ์ ฉันชอบที่ฉันยิ้มสวย ฉันชอบที่ฉันชอบหัวเราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันชอบที่ฉันรักตัวเอง ฉันชอบฉันที่เป็นคนแบบนี้ ฉันชอบความเก่งกาจ ฉันชอบชัยชนะ ฉันชอบความพยายาม ฉันชอบการทำทันที ฉันชอบการลงมือเต็มร้อย ฉันชอบวินัย ฉันชอบทุกสิ่งที่เป็นตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันชอบตัวเองที่สุด ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันรักตัวเองได้ขนาดนี้ จักรวาลชอบฉัน จักรวาลรู้ว่าฉันเป็นคนที่ชอบตัวเองมาก ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันร่ำรวยความสุขและเงินทอง ฉันชอบตัวเองที่สุด ฉันชอบตัวเอง และฉันก็ชอบคนอื่นด้วย ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันมีความสุข และฉันยิ้มได้ทุกวัน ขอบคุณจักรวาลที่ฉันมีความสุข และหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณจักรวาลสำหรับความร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลสำหรับการช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณที่จักรวาลทำให้ฉันเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับฉันตลอดเวลา ฉันมีความสุข ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันชอบตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันชอบตัวเองที่สุด ฉันชอบที่ฉันมีแต่ความรู้สึกดีๆกับตัวเอง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนโชคดี ฉันชอบที่ฉันรักตัวเอง ฉันชอบที่ฉันมีโชคลาภอยู่เสมอ ฉันชอบที่ฉันมีน้ำใจให้กับทุกๆคน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนใจดี ฉันชอบที่ฉันช่วยเหลือผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันเป็นคนสะอาด ฉันชอบที่ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนทำงานเก่ง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนขยัน ฉันชอบที่ฉันมีความเคารพต่อผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันมีความจริงใจให้กับทุกคน ฉันชอบที่ฉันมีความเกรงใจให้กับทุกคน ฉันชอบที่ฉันมีพลังงานดีๆ ฉันชอบที่ฉันมีความรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันมีความรักต่อผู้อื่นอย่างจริงใจ ฉันชอบที่ฉันกล้าแสดงออก ฉันชอบที่ฉันกล้าแสดงความคิดเห็น ฉันชอบที่ฉันเป็นคนขยัน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนตื่นเช้า ฉันชอบที่ฉันเป็นคนกินอะไรก็อร่อย ฉันชอบที่ฉันชอบออกกำลังกาย ฉันชอบที่ฉันเป็นคนนอนง่าย ฉันชอบที่ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันชอบที่ฉันเป็นคนยิ้มเก่ง ฉันชอบที่ฉันเป็นคนพูดเพราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนร้องเพลงเก่ง ฉันชอบที่ฉันมีทัศนคติที่ดีต่อทุกคน ฉันชอบที่ฉันชอบเขียนหนังสือ ฉันชอบที่ฉันชอบอ่านหนังสือ ฉันชอบที่ฉันซื้อของไม่ต่อราคา ฉันชอบที่ฉันรักความสะอาด ฉันชอบที่ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น ฉันชอบที่ฉันดึงดูดเงิน ฉันชอบที่ฉันใช้เงินอย่างเหมาะสม ฉันชอบที่ฉันใช้จ่ายเงินอย่างรู้จักค่าของเงิน ฉันชอบที่ฉันเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย ฉันชอบที่ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเสมอ ฉันชอบที่ฉันเรียนหนังสือเก่ง ฉันชอบที่ฉันชอบการขาย ฉันชอบที่ฉันรักทุกคนที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันชอบใช้เงิน ฉันชอบหาเงินเก่ง ฉันชอบดึงดูดเงิน ฉันชอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีอยู่ล้อมรอบตัวฉันในทุกวัน ฉันชอบที่ฉันมีความสุขง่ายๆ ฉันชอบที่ฉันชอบยิ้ม ฉันชอบที่ฉันชอบหัวเราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันชอบที่ฉันมีความมั่นคงทางอารมณ์ ฉันชอบที่ฉันยิ้มสวย ฉันชอบที่ฉันชอบหัวเราะ ฉันชอบที่ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันชอบที่ฉันรักตัวเอง ฉันชอบฉันที่เป็นคนแบบนี้ ฉันชอบความเก่งกาจ ฉันชอบชัยชนะ ฉันชอบความพยายาม ฉันชอบการทำทันที ฉันชอบการลงมือเต็มร้อย ฉันชอบวินัย ฉันชอบทุกสิ่งที่เป็นตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันชอบตัวเองที่สุด ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันรักตัวเองได้ขนาดนี้ จักรวาลชอบฉัน จักรวาลรู้ว่าฉันเป็นคนที่ชอบตัวเองมาก ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันร่ำรวยความสุขและเงินทอง ฉันชอบตัวเองที่สุด ฉันชอบตัวเอง และฉันก็ชอบคนอื่นด้วย ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันมีความสุข และฉันยิ้มได้ทุกวัน ขอบคุณจักรวาลที่ฉันมีความสุข และหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณจักรวาลสำหรับความร่ำรวย ขอบคุณจักรวาลสำหรับการช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณที่จักรวาลทำให้ฉันเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับฉันตลอดเวลา ฉันมีความสุข ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันชอบตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ